พามาดูรถ MG วิ่งได้ไกลที่สุด ราคาไม่ถึง 900,000 วันนี้นะคะมาอยู่กับรถ MG4 ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น V นะคะ เป็นรุ่น Long Range ค่ะ ตัวนี้วิ่งได้ 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 รอบนะคะ ตัวนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิด 250 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับสีส้มนะคะ ตัวนี้หลังคาจะเป็นสีดำค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ LED นะคะ ให้ความสว่างมากค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะ ตัวนี้แถมยังมีด้านล่างนี่ค่ะ เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบ Adaptive Grille นะคะ ตัวนี้จะสามารถเปิดปิดได้ สามารถเปิดระบายความร้อนได้ จะมีตัวเซ็นเซอร์จับนะคะ เมื่อรถมีความร้อนสูง ตัวรถตัวนี้เขาจะเปิดตะแกรงเพื่อระบายความร้อนอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้ล้อจะเป็นลายเดียวกับตัว X Power เลยนะคะ จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ให้ยางที่เป็น Goodyear มานะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายด้านหลังจะเป็นแบบ LED แบบเส้นยาวนะคะ ตัวนี้ตลอดตัวรถเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นไฟแบบดิจิตอลนะคะ ลายดิจิตอลเพิ่มความสวยงามของตัวรถนะคะสำหรับในรุ่นประกอบไทยนะคะ จะมีใบปัดน้ำฝนหลังเพิ่มมาให้แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังจะมีสปอยเลอร์หลังแบบปีกคู่ให้มาด้วยค่ะในรุ่นนี้สำหรับจุดชาร์จไฟจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ กดลงไปเบาๆแบบนี้ค่ะ จะขึ้นสถานะการชาร์จไฟให้ 4 ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งละ 25% อันนี้เป็น 25 50 75 และ 100% อันนี้คือแบตเตอรี่เต็มนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จแบบทั้ง AC แล้วก็ DC เลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเบาะสี two-tone นะคะ เป็นเบาะหนังค่ะตัวนี้ ตัวเบาะนะคะจะมีรูอยู่ค่ะ อันนี้เพื่อสำหรับการระบายความร้อนที่ตัวเบาะนะคะ อีกหนึ่งจุดแตกต่างของรุ่นประกอบไทยนะคะ จะเป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 12 นิ้วค่ะ จะใหญ่กว่าเดิมนะคะ มาพร้อมกับ interface การแสดงผลหน้าจอแบบใหม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะมีระบบ Wireless Charge สามารถชาร์จแบตไร้สายได้นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ ใช้การหมุนเพื่อเปลี่ยนเกียร์ค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้ด้วยค่ะ ในด้านของระบบความปลอดภัยนะคะ เรามีระบบกล้อง 360 องศารอบคันค่ะ มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ ดึงรถกลับเข้ามาในเลนค่ะ มีระบบช่วยเตือนก่อนชนนะคะ แล้วก็ระบบช่วยเบรกค่ะ แล้วแถมยังมีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วตามรถคันข้างหน้าค่ะ พร้อมกะระยะห่างตามคันหน้าได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เราแถมฝาประตูท้ายไฟฟ้าให้นะคะ หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 1.69% ค่ะ